สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ รัฐจะพาทุกคนมากินสายพันธุ์ ใหม่ ไหม <laughs> อมรินทร์ทุกคน ว้าวแดงไปหมดเลยอะ ทุกคนอาจจะไม่เห็น เดี๋ยวขอเข้าอมรินทร์ก่อนนะคะ นี่ คนเราก็จะเก็บก่อนเลย ความสวยงามอมรินทร์นะคะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ สายพันธุ์นี้นะคะ ลูกจะไม่ใหญ่มาก นี่ และปีนี้บอกเลยว่าอมรินทร์เป็นสายพันธุ์ นี่ทุกคนดู ยังไม่ได้ถ่ายรูป วันนี้ฝนตกค่ะ นี่เด็ดง่ายกับเด็ดไม่ง่ายก็มีนะนี่ดู รอเลยนะ ใครที่จะมาว้ายทุกคนดู ไม่แพนกล้องแบบช้าก็ไม่ได้เร็วก็ไม่ได้ทุกคนอันนี้คือสายพันธุ์อมรินทร์ จะบอกเลยวันนี้หนาว ในเฮาก็หนาวนะคะ ควันออกปาก <laughs> ปกติเวลาร้อนก็ร้อนนี่ทุกคนดู อมรินทร์ โอ้เดี๋ยวเราจะเก็บเดี๋ยวเรามานี่เราพยายามเก็บกล้องอาจจะเอียงๆนี่ว้ายเจอลูกใหญ่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง แป๊บนึงนะแม่ขอทำไอ้นี้ดีๆก่อน อุ้ยถ่ายรูปให้หน่อย แคปน่ารัก นี่นะคะเราเจอลูกใหญ่วิธีการเด็ด นี่ ในเมื่อมันเด็ดยากใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆค่ะนี่ทุกคนดู อมรินทร์นะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ปีนี้แพงนะคะ กินแป๊บเดียวก็คุ้มนะทุกคนนะ ว้ายแดงๆทั้งนั้นเลย มาเลยค่ะ นี่อมรินทร์นี่เห็นไหม เนี่ยทุกคนประมาณเนี้ยประมาณ800เยนแล้วอะ เนี่ย เดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยวร่วงนะ เนี่ยประมาณเนี้ย800เยน คือคุ้มอะเนี่ยเราก็เลือกลูกแดงๆเลยเราอยากกินเพราะเรา มาก่อนเพื่อนนี่ทุกคนปีนี้ครั้งแรกนะคะอมรินทร์นี่ อ่ะ ถ่ายรูปให้หน่อย แชะโอเคทุกคนหันหน้ามาเจอรัฐ สวัสดีค่ะหันหน้ามาเจอกันวันนี้นะคะรัฐได้อมรินทร์นะทุกคนนะสองมือตั้งกล้องนะคะพอดีฝนตกอาจจะได้ยินเสียงฝนด้วยนะ สายพันธุ์นี้ก็จะค่อนข้างแพงนะคะ บอกเลยว่าหวานมาก มีน้อง <laughs> ฝนอย่างแรงนะคะ คนน้อย แต่ก็มีนะ <chuckles> อืม อร่อย กรอบ หวานเปรี้ยว ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ คืออร่อยอะ มันมีเอกลักษณ์ของแบบ ของสตรอเบอรี่ ไม่รู้จะพูดคำไหนอะ มันกรอบมากทุกคน อืม อืม ลูกเล็กก็อร่อย อยู่บนหัว เด็ดเลยนะ เด็ดเลย <chuckles> ความสุข ไม่ต้องลุกเลย ทุกคน อืม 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 อะไร <chuckles> อ๋อ ให้กินเป็นเฮาส์ๆไป เราก็ไม่รู้ เราก็อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร อ๋อ มันจะให้เฮาส์นี้ เฮาส์นี้ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ไม่นะ เราเข้าก่อนไง เราก็มาอยู่ตรงนี้ เราก็มาทำคลิปได้ อืม มันจะมาเป็นล็อตๆนะคะ ทุกคนลุกมาอย่าง อ่ะ อ๋อ <chuckles> อ๋อ มาดูหน้าแล้ว เด็ดไปกินไปนะ ไม่รู้กินไปกี่ลูกแล้ว อืม อันนี้เป็นสายพันธุ์อมรินทร์นะคะ แต่อยู่ที่ความชอบนะ เนื้อมันไม่นิ่ม มันจะกรอบหวาน หวานอมเปรี้ยวอ่ะทุกคน ก็ มีน้องทักมาหลังบ้าน บอกว่า <laughs> น้องสนิท น้องคนสนิท น้องลี่นะ พี่รัฐทำไม ไปกินสตรอเบอรี่ไม่แต่งหน้า เหนื่อยเหรอทำงานอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างนึงน้องทักว่า มือเปื่อยนะอะไรเงี้ยมือไม่ค่อยดีนะคะ ทำงานมันโดนน้ำยากัด นะ นั่นแหละ แล้วก็ ทำนู่นก็เนาะก็อย่างที่บอกแต่เวลากินน่ะถึงไม่อยากคุยไงทุกคน มันอร่อยจริง ก็ขอบคุณน้องมากๆนะพี่ก็เหนื่อยทำงานนะคะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะทุกคนนะ มีแรงก็ทำไป อร่อยนะมันแบบ ส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบอมรินทร์เท่าไหร่หมายถึง ชอบถ้าเป็นระดับก็น่าจะเป็นระดับที่3หรือ4อะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เขากำลังเอาเขาเปิดแล้ว เอาร้อนเข้ามามั้งเพราะว่ามันหนาว หนาวจริงๆ เนี่ย อร่อยหอม กินได้เรื่อยๆ นะคะ มันก็ต้องอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะ บางคนก็แบบ ไม่ชอบแบบนี้ชอบหวานๆซอฟต์ๆก็เจ้าหญิงเลย อากิฮิเมะแต่ตัวนี้จะแบบว่าสตรอเบอรี่เลยนะ เขามีความหอม ความแบบ มันไม่แข็งแต่เนื้อไม่เละนึกออกปะ ไม่รู้จะพูดคำไหน มีหลายสายพันธุ์ อร่อยมาก อยากจะกินนานๆนะ ทุกคนเห็นไหม <chuckles> เด็กนะมีเด็ก โอ้โฮล็อกนี้เหรอลูกใหญ่ เราก็มองล็อกข้างนอกนะทุกคน อร่อยค่ะมันแบบ รสชาติมันเข้มข้นอะความเป็นสตรอเบอรี่เยอะมาก ผมก็ยุ่งเลยอะ ความเป็นสตรอเบอรี่เยอะนะ เนี่ย กรอบ มันมีหลายสายพันธุ์ทุกคน แล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็จะออกเห็นไหม เนี่ยสตรอเบอรี่นะ ถ้าคนที่ไม่รักจริงๆก็จะมาไม่ได้บ่อยเหมือนกันเนาะ อร่อยค่ะ พาคุณ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเดียวกัน นะเราจะพาเดินกินโอ้ยสายพันธุ์นี้ไปก่อนนะ นี่ อร่อยค่ะ มันมีลูกใหญ่ด้วยทุกคนเราเก็บก่อนนะนี่ เก็บ เราเก็บก่อน เก็บไป3ลูก จะบอกเลยว่าแซ่บ คนที่รู้นะถึงจะเข้านะสายพันธุ์นี้ คุยเยอะกว่ากินแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จับก่อน <chuckles> นั่งแบบเด็กอะ <chuckles> เด็กก็นั่งตรงข้ามทุกคน อร่อยมากค่ะ ค่าเข้า2 เซง 5ใช่ไหม คุ้มแล้วนะเนี่ย จริงๆคุ้มแหละ เดี๋ยวออกไม่ได้ ไป ออกก่อน เดี๋ยวเราออกไม่ได้เพราะเราอยู่ในสุด โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็พามากินสายพันธุ์ อมรินทร์ ต่อไปจะเป็นสายพันธุ์ อ๋อคาวลีโนนี่เรานำเดี๋ยวเราจะพาไปไลฟ์สดนะคะ ว่าจะกินสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์ใหม่เราลองชิมดู นะคะดูสินะ ไปก่อนนะทุกคนขอบคุณนะคะ ไปเจอกันไลฟ์สดเนาะ อร่อยมาก